บายดีตอนเช้าอากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ยกำลังหนึ่งข้าวเนาะข้าวซุปก็สิมาเฮ็ดเมนูข้าวจี เมื่ออากาศหนาวๆข้าวจีทาไข่ให้เด็กๆกินเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะสุกแล้ว ตอนนี้เขาก็ตอกไข่ใส่ถ้วยเนาะมื้อนี้ใส่ไข่3หน่วย ไข่ไก่ บางคนผมก็เอาแต่ไข่แดง หรือว่าเอาไข่เป็ดผสมเนาะ แต่ว่าเขาไม่มีไข่เป็ดเอาแต่ไข่ไก่ ใส่ไปเลยไข่แดงไข่ขาวก็ได้ เสียดายมัน เดี๋ยวจะมาปรุงเครื่องไข่เนาะพี่น้อง ใส่รสดี
เออเขาหั่นเขาเฮ็ดนะ
เดี๋ยวข้าวจี่เขาสิเอาเกลือทาอีกรอบหนึ่ง อากาศมันหนาวจี่ไปน้ำกินไปน้ำกองไข่แซ่บ
ผมให้
ใส่ซีอิ๊วให้มันมีรสชาติหน่อยๆหนึ่งเนาะว่าให้มันซึมลงไปในข้าว
มัม มัม มัม
ใส่ต้นหอม
ไอ้โชยปะโชยปะอ้าวโชย โชย
ผักชีพี่น้องเอ้ย คันมีไข่เป็ดนี่สิคักอยู่เนาะพี่น้อง สีมันจะสวยมากไข่เป็ดมาแดงดิ คันเอาแต่ไข่แดงก็ดีเลย คันยังให้มันแซ่บก็ บางคนก็ เอาปลาแดกใส่ มะพริกใส่ หมูสับ หยัดใส่ก็ได้เนาะ แต่ว่าเอาเห็ด มันเล็กน้อยกินหมูสับเพิ่นก็บ่กินได้พี่น้อง มันแข็งบ่หรืออะไรคันเป็นเนื้อปูเนื้อปลาหาสิกิน ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาปั้นข้าว ข้าวสุกแล้ว ปั้นข้าวดีกว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ดึงมาแพ้ถึงยา เอาลูกไหมเอาว่าเช็ดมือก่อนเดี๋ยวจังดิเช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน นะเช็ดมือก่อนนี่นี่ มือนี่มือนี่มือนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหรอไหมเอออันนั้นเหรอไหมอันนั้นฮะ อีกเลย จะกินเดี๋ยวจะกิน สุกก่อน แป๊บนึง ใจโลกหรือกินน้ำโอ้มันเย็นได้ มา มามา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเขาปั้นแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ปั้นข้าวจี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องมาถึกแดดได้มันเลยเป็นสีเหลืองๆเนาะตัวจริงมันบ่ได้เหลืองเนาะพี่น้องยังบ่ได้ใส่เนาะใส่แต่เกลือ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งกันเลยเนาะ ไฟแห้งก็บ่ยักพี่น้อง
ไปก็เหม็นอ่างพอไปหอดแล้วมึงเอ้ย เออสมพักเนาะเป็นแล้วมั้งเนาะ
เป็นแล้วกินได้แล้ว จีข้าวให้มันเข้ากับบรรยากาศ
น้ำพ่นจักฝดบ่ฝดคืนฝนกี่ใส่ถ่านแล้วก็บ่สนใจ ข้างขึ้นใหม่ดีกว่า โอ้โอ้ย ปรุง
ไข่ย่อยลงไปเลย มันบ่มีแป้งทา ไฟแฮงเข้าคิ้วละ มากินไฟมันแฮงแล้วยกออกก่อนเนาะพี่น้อง ไฟมันแฮง ปิ้งข้าวจี่ก็ได้ นึกกลับด้านก่อน พอดีเฮาจะเอาลงไปโตนเลยเนาะ จ้ำเป็นก้อนลงไปโตน โตนในไข่เลย เริ่มแห้งแล้ว นี่พี่น้อง
เตากี่ไฟแล้วเหรอเนี่ย พี่ขโมย
อยากตายแล้วละ บางคนเพิ่นจะใส่กะทิเนาะ แต่ของเฮานี่ใส่เกลือ ใส่ไข่ ไข่กับปรุงรสหน่อยหนึ่ง เอาลงมาจุ่มถ้วย
น้ำในเองมือจังเว้ย
เย็นยังวะ จุ่มทั่วๆ เลยพี่น้อง ให้ไข่มันเข้าไป
มีความยังไม่หมดอยู่
อึ๊บ จุ่มจนไข่เบิดแล้วพี่น้อง
โอ้ย อันนี้ก็ได้ คนเสือ คนหล่น
เหลืองเขาเลย เหลืองไอ้ห้อยเลย
ผัดผักบุ้งน้องแพน อุ้ย เสือนี่ก็ได้ คนหล่นจะติดมือกำ
มิวกี้ไปหาผูกแขนแล้วมิวกี้นี่
หาล้างมือก่อนก็ ล้างไม้อีกก่อน แก้เสื้อก่อน คนมันติดมือกำนี่เลย เทียมกันจะทุบๆๆๆ ตำหยาบๆ
จุ่มอีกก้อน
มันเป็นผูกแขนผูกขาดอก
เดี๋ยวก็ให้โอ้
เออ
เอาพ่อเขาไม่ได้ไป
พ่อมันอยู่ตาราง
เออ ก็เดี๋ยวมิวกี้ โอ้ย ตัวนี้เริ่มใหม่เลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวมิวกี้ไปผูกแขนซะดอก มันบ้านเขามีงานผูกแขน คนมาแต่ต่างประเทศ ป้า ตัวนี้ เผลอแป๊บเดียวดำเลย ต้องได้ขูดออกแล้วนี่
โอ้ย ทำในกับแมงก็ซ้ำกินแล้วกัน
ตัวนี้ดำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาขูดออกก่อน แหมๆ อีกตัวนี้ก็พอแล้วนี่เนาะ สองอันดำ ข้าวจี่หรือข้าวดำนะเนี่ย ไฟแห้งแล้วมันอยากดำดูดอก ไข่ ตัวไข่ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องข้าวจี่เขาก็ได้ นี่ไข่โอ้ย ฮ้อน ไข่ซึมเข้าไปทางในเรื่องค่ะกะลีโอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้สำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของน้องพบป้อนคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย